อืม
ไอสูตรนี้คือได้มาจากไหนครับทำไมแม่นจังเลยครับผม
มัน อันได้จาก อั่น ก็สิบ่แม่นอันนั้นดอก ก็เป็นหมู่เป็นหยังกัน เป็นพวกกัน เพิ่น เขาเจ้าไปทำงานเฮ็ดนี่ล่ะนำกัน
เฮ็ดอ้อยบ่แต่กี้
ครับ
เฮ็ดอ้อยนำกัน
ไปพ้อกันในป่าอ้อย
พ้อกันอยู่พู้นน่ะ ลำนารายณ์พู้นน่ะ
โอ
เดี๋ยวนี้
้
อืม
แยกกันหลายปีแล้วก็จักสิเป็นจั่งใด ผู้ อั่นบอกหั้นก็ดาย
อืม
จักอยู่ไสบ่บ่มีเบอร์โทรติดต่อกัน
ซื้อกัน
แม่นไหมครับ
อีกเลย
แม่นไหม
จ้า
แม่นเดะ คันเพิ่นให้มาห่าลางเทื่อคัน มะ มัน มันก็ มันก็ลางเทื่อเราก็จับคู่มันก็หลุด แต่ว่ามันก็มาอยู่แล้วเลขวิ่งเราหั้นน่ะ
ครับ
ตัวหนึ่งนี่คือบ่พลาดตั้งแต่เก่าหั้น
อืม ไปได้สูตรนี้มาจากในป่าอ้อย
อืม
เขาให้มาเลย
อืม เขาให้สูตรมาเขาว่า อั่น ข้อยสิบอกเจ้าเด้อ อั่น เราสิบอกโตเด้อว่าซั้น โตอย่า
อ่ะ
หมู่รัก
ไปบอกไผมันว่าหมู่
โอ
อ่าอ่า
รัก
้
ไป ไปอยู่นำกันกินสุกกินดิบมีนั่นมีนี่เราก็ซื้อสู่กิน
จ้า ถูกซุงวดบ่ตอนอยู่ป่าอ้อย
ถูกทุกงวดแต่ว่าพากันถูกผู้ละสิบบาทห้าบาทไปจั่งซี้แหมพอได้
โอ
โอ้
ซื้อ อั่น ปลาทูกิน
้
บาทละหกบาทหนึ่งแหมหกสิบอิหยังน่ะเที่ยวถูกสิบ
แต่โดนเนาะ
ครับ
บาทก็ได้หกร้อยหนึ่งแหม
อืม
สามตัวถูกบ่อยไหมพี่น้อย
เออ สามตัวแต่กี้เคยถูกเลข อั่น ตอนนั้นมันออกหนึ่งสี่หนึ่งน่ะ เพิ่นก็ถูก
อืม
ผู้ ผู้เพิ่นอยู่นำป่าอ้อยนำกัน
อืม
ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็ซื้อหลาย เจ้าของน่ะถูกบ่เกินสิบบาท
อืม ครับ
เอ้า เราบ่มีเงินหลายเดะ เราเฮ็ดตัดไปเป็นรายวันรายเดือนเขาเจ้าก็หักเอาหนี้เอาหยังเถ้าแก่จั่งซี้น่ะ
อ๋อ
ก็เลยได้สูตรมาก็เลยกลับบ้านเลย
ได้สูตรก็เลยอยู่ประมาณฮอดสงกรานต์
ครับ
ก็เลยกลับบ้านเลย
อืม ก็เลยเป็นที่มาของสูตรป่าอ้อย
ไปตัดอ้อยก็บ่ได้ บ่ได้เงินปานใดดอก ของเราส่ำไปหากินเนาะหากิน
ครับ
อืม
หาอยากก็บ่ได้มีอั่นเงิน
ก็ซื้อน้อย
ก็เลยถือเลขเอาใช่ไหมครับ
ร่ำรวย ก็ถูกเอ้อพอได้เงินมาบ้าน
พอได้ค่าปลาทู
โอ
เออ
ค่ารถค่ารามา
้
งวดนี้คำนวณไว้ไป
งวดนี้ยังบ่ทันได้ อั่น มาแบบฉุกเฉินเดะนี่ ตั้งหลักบ่ทันได้ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
เอาสด ๆ เลยล่ะเนาะ
อืม
ซุเทื่อเฮ็ดคำนวณไว้ก็เขียนไว้นำขื่อนำหยังล่ะ
งวดนี้
อยู่ไร่อยู่นาเดะ
โอ
ไปนอนอยู่นาเลี้ยง
้ ค่ะ
โอ้โหเขียนไว้น้ำคือเลย
วัวอยู่พู้น
โอ
ป่ะครับ
้
เขียนไว้ โอ้ ท่าเบิ่งอยู่ว่ามันสิมาแบบใดว่าซั้น บอก บอกเลาอยู่เลขติดหนึ่งเดะ
เขียนใส่ขื่อไว้เลย
คันเจ้าสิซื้อเจ้าสิมักซื้อตัวใดบอกเลาอยู่
งวดที่แล้วนั่น
อืม
ข้อยอยากซื้ออยู่แต่ข้อยบ่มีเงินเลาว่า
โอ
อ้ืม
ก็เลย ก็เลยบอกเลาอยู่เดะ เว้าออกไปแบบเลาว่าเลาจำได้อยู่ว่าข้อย ข้อยได้ยินว่าเจ้าว่า อั่น บ่แม่น อั่น บ่แม่นเลขสิออกหนึ่งห้าหนึ่งหกบ่เที่ยวนี้ว่าซั้น
ครับ
ออกห้าหนึ่งหกหนึ่งบ่ว่าซั้น
อืม
บอกเลาจั่งซี้อยู่ เลาว่าเจ้าของเว้าแล้วก็ลืม
อ๋อ
แต่ว่าเลามาคิดพ้อเดะ
บอกเขา 1516 เลย
เออบอกหว่างหนึ่ง
แต่เจ้าของหั้นบ่ได้ซื้อ
บ่ซื้อบ่มีเงินซื้อ
อื
อืม
คันซื้อก็ย้านมันบ่ถูก
ม
บัดนี้คันเราซื้อมันบ่
ครับ
ค่ะ
ถูก มันจะบอกเพิ่นได้
คือบอกแค้น ๆ 1516 งวดที่แล้ว
งวดที่ว่า อั่น ได้ อั่น เจ็ดแปดเพิ่นแฮ่งมาบอกตรงตรงเลยมาเข้าฝันแหม
เออ
อืม
ก็เลยถามว่า อั่น อั่น คือจั่งพี่น้องนี่ล่ะมาก็เลยว่าเจ้า โอ้ เจ้า อั่น ไปโดนโดนเจ้าคือสิหมานเนาะแม่ใหญ่ว่าซั้น ไปเจ็ดเดือนแปดเดือนพะนะว่าจั่งซี้
โอ้
ก็ส่ำเลามาบอกเลขเราตั่วน่ะ ผู้มาให้ฝัน
เข้ามาหลายงวดแล้วเนี่ย
อั่น เที่ย เที่ยก่อนพู้นก็ได้อยู่ดอก แต่ว่ามันก็ว่า ว่าไปในใจเจ้าของซื่อซื่อแต่ว่าบ่ซื้อ
อืม อืม
บ่ได้ บ่ได้ซื้อเลขหลายเดือนแล้วเดะ
ครับ
ตั้งแต่เดือน
ค่ะ
บ่ได้ซื้อเลข
พู้น
มี
เพราะหยัง
อือบ่ได้มีแต่บอกเพิ่นมีแต่คำนวณเว้าเว้าไว้นะ
แต่บอกหมู่เอา อืม ฝันไปงวดนี่
งวดนี้บ่ทันฝันก็ฮ้องก็มานี่เนาะ
เอาสูตรโลดเนาะสูตรป้าอ้อย
เออเอาสูตร
เอา
แม่นๆนี่ล่ะเอา
อั่น
ทำให้ดูสดๆเลยหน่อยครับพี่น้อยครับ
เอาเอา เตรียมปากกาให้พร้อม
เอาเอาสูตรไปลองเบิ่งก่อนแต่ว่า
ครับผม
ค่ะ
ห่าเทื่อฝันอีกก็ค่อยสิพิจารณาเออค่อยอั่นสิบอก
เดี๋ยวค่อยตามเนาะ
จ้า
เอาสดๆเลยนะครับ
งวดนี้ก็บ่ทันได้นั่นหยังเลย
เอาต่องวดไว้ก่อนเนาะ
คำนวณสดๆเลยงวดนี้
งวดนี้เอาสดสดลองเบิ่ง
หาไว้ไว้ก็หาไปใส่ตะเลข
เออ
ซื้อตะเลขตั้งเทียศูนย์ในใจพุ่นตัวซัวเองก็บ่ได้ก็สร้างหัวมันนั่นล่ะใส่แท้ๆแต่เขาก็สิซื้อสิบเจ็ด
บ่ทันได้เฮ็ดอิหยัง อั่น เลยนะนี่เลขอั่นบ่ทันได้รู้ว่าตัวเด่นพร้อมเดะบ่ได้บ่ทันได้
เด็กวิ่งมี
งวดนี้วิ่ง
ทันได้
ไป
ตัวไหนครับพี่น้อยครับ
คำนวณ
คือว่าให้มันตั้งหลักให้แหน่ให้เบิ่งซะก่อนอาให้เหี้ยเขียนให้เบิ่งซะก่อนหั่น
ฮอดบ่รู้ซ้ำเดะว่ามันสิออกวันหยังบัดนี้ต่อมา
หมูเจ้าปากกาบ่อีน้อย
วันเสาร์
แล้วน้ำหมูน่ะ
บ่ เลขออกวันเสาร์ติ
ครับ เก่งแบบสดๆเลยนะครับ
เฮ็ดโลดเฮ็ดโลด เพราะแม่นเงินผู้ใดดอกเงินพุ่นดอกเทวดาพุ่นเพิ่นให้ก็ได้ซื้อก็ได้ถือก็ได้
เนาะ
เงินนั่นหลวงพุ่นน่ะเงินรัฐบาลพุ่นเก็บออกไปโลดตัว
บ่บ่ได้อันนั้น อันยามเวลาอันนั้นเพิ่นก็
FC ก็จะได้
เอาสิเน้นบ่บัดนี้
เลขวันเสาร์เลขวันเสาร์นี่เนาะ
อืมเจ็ดสอง
เออมักเก็บสองนี่ล่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ฝัน
อืม
ครับ
อันนี้คือเราเลขเราคำนวณซื่ออือ
เด็กมักซื่อๆ อืม
เอาเจ็ดสองกับเก้าสองนี่ล่ะไป
เจ็ดสองเก้าสอง
อือ วันเสาร์
อืม
มาเดี๋ยวคัดลอกไหมตัวหน่อยบัดนี้
เออ เขียนเลย
บ่ฝันได้ติงวดนี้
ยังบ่ฝัน
ขอกระดาษเปล่าอีกเนี่ย
มันของก่อน มันของก็อันนั้นหนึ่งเนาะ
ขอกระดาษเปล่าหน่อยครับ
ขอกระดาษเปล่าแหน่เจ๊
เราก็มาอั่น
อืมตัวน้อยเดี๋ยวสิเฮ็ดตัวใหญ่บัดนี้อืม
บัดนี้อั่น เออเฮ็ดเฮ็ดใหม่ก็ได้
งวดงวดนี้มักคักคือตัวไหนครับ
คิดว่าติคิดคิดมักเจ็ดสองล่ะ
เออ
อืม
เจ็ดสอง ตัวเดียวนี่แหละครับ
มันเห็นมันมักโลดบ่จ้าเจ็ดสองนี่
อือคิดคิดว่าโลดคัน
เก้าสองนี่เด้
เก้าสองนี่ก็สิก็ก็บ่รู้ก็บ่แน่ห่าเทื่อมันมาอีก
อืม
เก้าอั่น
เขียนตัวใหญ่ๆก่อนพี่น้องรอฝันอีกเที่ยหนึงจังไดสิได้พ้อเนาะบาดนี้ <laughs> อยู่บ้านบ่นี่หรือไปนอนแต่นา
ไปอยู่นาแต่ว่าก็สิมานี่ล่ะมาเฮ็ดของเฮ็ดหยังต้มปลาถอกปลาทูช่วยย่า
อืม อันนี้ชุดสามตัวบ่ได้จังไดนี่
อัน อันนี้บ่แม่น อันนี้ อั่น คือ คือเลขอันนั้นเรา
เลขคำนวณเอา
เลขหลัก
บ่เออ เลขหลักคำนวณเราเราเราบ่เอาตัวนั้น
อ๋อบ่ต้องเขียนเนาะ อืมสิได้เขียนแต่อันซุ่มจับแล้วเนาะบ่เคยหลุดบ่ชุดนี้
อันนี้คือเลขคำนวณ อั่นคันตามที่ว่านั่นมานี่เราก็
เข้าดู
มันก็เข้าอยู่นะ ลางเทื่อก็เข้าเป็นคู่ ลางเทื่อก็มาตัวหนึ่ง คือ คือมันก็บ่พลาดตามที่ว่า
อืม
สามตัวบ่มีติ
เราเฮ็ดเบิ่ง
ที่ที่เคยทำมานี่คือยังไม่พลาด
นี่
สามตัวบ่มีเดะ บ่ค่อยมักเลขสามตัวดอก
ส่วนมากล่างหรือบนครับ ส่วนมากครับ
เทิง เทิงบนเทิงล่างล่ะ
ทั้งบนทั้งล่าง
เราก็ซื้อเขา
อืมวงกลมหน่อย
เขาเจ้าก็ซื้อ
อือๆ
เก้าศูนย์คือสองอัน
อั่นวงกลมเอา
อืม
หือ
เอา เอาปานพู้นล่ะมัน
เก้าศูนย์ทำไมมีสองอัน
โอ้ตาลาย
ค่อยสิมีสองเทื่อ
มาเก้าศูนย์ซะล่ะ
เออ
เก้าหนึ่งบ่
มาตัวนี้ซะละที่เขียนผิด
อืม
ก็บ่แน่คือกันล่ะ มันบ่รู้ เพราะว่ามันก็ยังบ่ทันได้นั่นหยังอยู่เนาะมาแบบฉุกเฉินเนาะ
อืม ก็จะเป็นเก้าหนึ่งเนาะ
ครับ
เดี๋ยวสิมาย้ำไม่หรอกให้ฝันอีกแค่ก่อนเอาครบ
บ่ทันได้นั่นไว้อื้อ ใกล้ใกล้อั่นเออ
สองตัวบนล่าง
ใกล้ใกล้พู้นก็จั่งค่อยมาใหม่อีกตั่วคันมันนั่น
ครับพี่น้อยยกให้ดูหน่อยครับ
ยกได้จ้า
อืม
ยกขึ้นสูงจักหน่อยอืมจ้าสูตรป้าอ้อย
อืม
สูตรนี้แต่เก่าบ่หลุดเด้อพี่น้อง
ถ้าพัดลมห่อนเนี่ย พัดลมอยู่ไส
มีเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองแปดศูนย์แปดหนึ่งแปดสองเก้าหนึ่งเก้าศูนย์เก้าสองแต่เก่าก็ว่าบ่พลาดเนาะค่ะเนาะ
อืม ค่ะ คันตรงกับผู้ใดก็ไปคำนวณเบิ่งเอา
อืม
มักมักเจ็ดสองกับเก้าสองกันบ่ครับ
พิจารณา แม่น
อืมเอียงมาทั้งปีนำแม่ค่ะว่าคอยไหล อันนี้
สูตรคำนวณเนาะ
ปีหนึ่งหลุดจักเที่ยจ้ะ
มันก็สิประมาณหลุดบ่ถึงสิบเทื่อดอก คันเราอั่น
อืม
อันนั้นไป
เอียงมาทั้งพี่นำแน่ทั้งข้างเจ้าพี่
กูรุดมาทิพเทียกูก็บ่ซื้อแม่ง
อืม
อ๋อ